เบลล่า ราณี สวยสตรอง เผยเหตุผล อะไรที่ทำให้ผ่านจุดนั้นมาได้ หลังจากที่นางเอกสาวเบลล่า ราณีที่ออกมายอมรับว่าลดสถานะเวียร์ ศุกลวัฒน์จบความสัมพันธ์รัก 9 ปี เหลือเพียงเป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน แต่ก็มีประเด็นต่างๆออกมา และมีหลายๆคนถูกจับโยงถึงสาเหตุการเลิกราของทั้งคู่ วันนี้สาวเบลล่าได้ออกอีเวนต์ก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะตอบคำถามที่หลายๆคนสงสัย พร้อมอัปเดตการถ่ายละครว่าตอนนี้เดินหน้าถ่ายทำเต็มที่ ก่อนที่จะปิดปีใหม่ บรรยากาศถ่ายในกองเป็นที่คุ้นเคยกันมาก แต่ต้องทำการบ้านกันใหม่ เพราะเล่นเป็น2ตัวละคร และมีพัฒนาการมากขึ้นด้วย เลยต้องทำการบ้านเยอะ และจะทำให้เต็มที่ที่สุด ส่วนเรื่องประเด็นต่างๆ เบลขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นะคะ ความจริงเบลได้ตอบในส่วนของตัวเองไปหมดแล้ว ยังไม่มีอะไรคืบหน้าหรืออัปเดตอะไร และที่ผ่านจุดนั้นมาได้ เพราะได้กำลังใจจากทุกคน